ครัวคุณต๋อย สวัสดีครับท่านผู้ชมครับสวัสดีครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ
สวัสดีครับ
ครัวคุณต๋อย
ครัวคุณต๋อยครับขอบพระคุณมากมากครับ และแน่นอน
วันนี้ครับเป็นวันเริ่มต้นของครัวคุณต๋อยยก
ยก
ยกทัพ
ทัพวันนี้ครับ15วันนี้จนถึง21กรกฎาคมนี้ที่
เซ็นทรัลพลาซาเวสเกตนะครับ
ครับผมบอกได้เลยว่ากว่า
นี่
80 ร้านค้าและที่สำคัญนะครับยังมีครัวคุณต๋อย Selected นะครับผม
และครั้งนี้ถือว่าเป็นครั้งแรกเลยนะครับของครัวคุณต๋อยนะฮะยกทัพเพราะเราร่วมกับแอปพลิเคชัน
อย่าพลาด
Shopee นะครับ
Shopee ครับ
คุณสามารถสั่งอาหารนะโดยเฉพาะคนที่อยู่ในเขตกรุงเทพมหานครคุณจะกี่เมนูก็แล้วแต่หรือทุกร้านค้าก็แล้วแต่เราจะส่งด้วย Grab Express ถึงบ้านท่านในราคาเหมือนในงานครับ
อะไรนะ ดูอยู่ตอนนี้สั่งได้ไหมสั่งได้ดิ้
ได
ได้สั่งเลยสั่งเลยครับสั่งเลย
ดิทำไมจะไม่ได้ได้เลยได้เลยครับที่สำคัญคือเราในงานเนี่ยไฮยีนเต็มที่เราป้องกันเรา
ครับ
เรื่องของ
ดูแลเรื่องระยะห่างเรื่องอะไรความสะอาด
ความปลอดภัยความสะอาด
ครับ
รับรองแต่ที่สำคัญก็คือว่าบางทีมาแล้วอุ๊ยไม่ไหวเว้ย ไม่พอเว้ยสั่งไปได้เลย
ครับ
ครับ
สั่งที่ Shopee ได้เลยไม่มีปัญหานะ
ครับ
Shopee จัดการให้เลยนะครับแต่เข้าที่แอปพลิเคชันนะฮะ
ครับผม
ฮะ Shopee
ย้ำว่าแอปพลิเคชัน Shopee
แอปพลิเคชัน Shopee และก็ส่งโดยนะฮะ
อันนี้
Grab Express
ถูกต้องครับ
นะครับ
เรามาดูร้านของเรากันว่าทำไมถึงจะน่าสั่งกันนัก80 กว่าร้านค้ามีอะไรนักหนาเหลือมาดูร้านแรกของอะไร
อะไรนะ อะไรนะ
ทำไมเนี่ย
ดูแล้วสั่งได้เลยดูเดี๋ยววันนี้สั่งได้เลยสั่งได้เลย
นี่ ดู
สั่งเลย
พี่ถ้า
เรียงตามร้านแล้วสั่งเลย
พี่มีปัญหามากนะเดี๋ยวไปคุยกัน
เอาใจเย็นๆเรามามีปัญหากับร้านแรกเลยดีกว่า
ร้านแรกคือ
ร้านแรก
ร้านสีจันทร์ซีฟู้ดครับนี่สวัสดีครับบ๊ะจ่างเครื่องแน่นทะลุห่อมาเลยนะ
นี่เลยครับ
โอ้โหมาจาก
ครับแล้วก็หอยนางรมเขานะครับส่งตรงมาจากสุราษฎร์ทุกเช้าบินมานะครับตัวขาวอวบอ้วนเลยแล้วก็ปลากระพงทอดน้ำปลาทุกงานเนี่ยเขาทอดไม่เคยทันอ่ะหมด
หมดก่อนตลอดสีจันนี่คุณภาพจริงนะท่าน
หมด
ใช่ครับ
ผู้ชมเมื่อก่อนตอนแรกๆมาออกรายการผมนะยังหน้าดำค้ำขึ้นนะแต่ตอนนี้ตั้งแต่ออกไปเนี่ยสวยขึ้นสวยขึ้นทุกวันเพราะอะไรรู้ป่ะวันๆอยู่แต่ที่ประเทศฝรั่งเศส ดูสิต้องมากินนะ
ครับ
ร้านที่สองครับร้านแม่กิ่งกระเทียมครับนี่
นี่
ต้มจืดลูกรอกอ่ะลูกรอกแล้วก็ผัดไทยโบราณแบบเนี้ย20 บาทอ่ะ
เอางี้นะผมบอกให้ต้มจืดลูกรอกของเขาเนี่ยไม่มีที่ไหนมีนะไม่มีที่ไหนมีนี่คือความเก่าแก่โบราณเก่าแก่โบราณจริงๆมีที่เดียวที่ทำตรงนี้แล้วผัดไทยนะใครขายในงานนี้ขายนะ20
เขาขาย ครับ มีใคร ทำแล้วอ่ะ ใช่ครับ
บาทนะฮะ20 บาทก็ยังมีนะฮะบอกให้
อ๋อ
ก็ใช่ไงผัดไทยก็
ผัดไทยไง
โอ้
บอกว่าผัดไทย
ใช่ไง
20 บาทผัดไทยก็ถูกมาก
ไปเจ้าของตกใจเลือดเด้งเลยนะ20 บาทก็ขายนะฮะ
โอเค
ครับผม
เพราะฉะนั้นไปดูความอร่อยของเรา
ครับ
ร้านที่3ครับร้านแม่เล็กหมูทอดวัดไร่ขิงครับนี่
นี่
หมูทอดสูตรใหม่ของเขานะครับแล้วก็มี3ชั้นกะเพราทรงเครื่องซี่โครงกะเพราทรงเครื่องหมูทอดพริกกระเทียมแบบสูตรดั้งเดิมของเขาเลย
ครับ
มันเด็ดๆจริงๆนะผู้ชมแหมเอาข้าวมาตั้งนี่ได้กินซะเลยเนี่ย
โอ้
เดี๋ยวเธอ
อันนี้อร่อยอันนี้อร่อยอันนี้อร่อยร้านต่อไปครับ
ร้านต่อไปร้านนี้ร้านเด็กบ้านๆกระท้อนทรงเครื่องนี่บอกเลยนะครับว่าเป็นเจ้าพ่อเจ้าแม่กระท้อนห่เนื้อฟูลูกใหญ่ประมาณสัก3ลูก1
นี่
กิโลกรัมเนื้อแน่นๆนะฮะตามฤดูกาลหมดแล้วหมดเลยต้องรออีก1 ปีเลยนะครับ
นี่ท่านผู้ชมดูกระท้อนลูกมันใหญ่ขนาดไหนคุณโก้ไปยืนให้ มันใหญ่จริงๆนะท่านผู้ชม
ครับ
ผมบอกให้กระท้อนที่นี่ท่านไปกินนะฮะและน้ำของเขานะ
โอ้โห
โอ้โหแซ่บเรียกผมใช้คำว่าแซ่บอะนะมันถึงหมดเลยอ่ะ
ใช่ร้านต่อไป
ต้องไปงานนี้ร้านต่อไปร้านราชาโตเกียว
อันนี้สนุก
นี
หรือเพ่ชรเจ้าเก่านั่นเอง
อันนี้จะเป็นแบบขนมโตเกียวครับเป็นแบบ DIY ทำเอง
ใช่แป้งนุ่ม นะฮะกรอบหอมเลือกได้20ไส้เลยนะฮะและที่สำคัญคือคุณสามารถไปจัดการว่าคุณอยากจะใส่อะไรทำอะไรสนุกอยู่ที่บ้านก็ได้
อันนี้อร่อย
เป็น DIY เป็น DIY
ใช่ DIY
อันนี้อร่อยอันนี้อร่อย
do it yourself นะฮะ
ใช่ครับทำเองได้เลยทำเองที่บ้านได้เลยครับ
ครับผม
นะฮะร้านต่อไปร้านตุ๊บตับสุพรรณ
โอ้โ
นี่
นะมีตุ๊บตับนะฮะถั่วตัดงาขาวงาดำนะฮะมีทุกอย่างขนมโกออนขนมเหม่งทึงรู้จักไหมขนมเปี๊ยะนี
ห
นี่ผมบ่อกก่อนเลยร้านนี้กว่าผมจะไปได้มานะท่านผู้ชมนะผมเนี่ยจีบแล้วจีบอีกนะ
ฮะ
นี่ไม่ได้พูดเล่นนะฮะเพราะมันเป็นของเก่าแก่โบราณเนี่ยหาไม่ได้แล้วนะฮะและเป็นตุ๊บตับสุพรรณเป็นของแท้ๆของจริงๆนะฮะ
ครับ หายาก
คือตรงหน้านั้นที่ท่านเห็นทั้งหมดเนี่ยเดี๋ยวนี้ท่านจะไปหากินที่ไหนอะ
น้อยมาก
ยาก
มันยากมากและใครจะทำตุ๊บตับขายอะร้านนี้ท่านต้องไปและต้องสั่ง
ยากมาก ครับ
ครับผม
ร้านต่อไปร้านไส้กรอกไรซ์เบอร์รี่แสนจินด
แสนจินดา
นี่เลย
า
ร้านนี้จะเป็นไส้กรอกเพื่อสุขภาพนะครับเปรี้ยวกรอบอร่อยแบบธรรมชาติเลยครับนี่
ครับ
นี่
ต้องพูดด้วยว่าเจ้าแรกเลยนะฮะเจ้า
ฮะ
ใช่ใช่ใช่
แรกของประเทศไทยที่ทำไส้กรอกไรซ์เบอร์รี่ ข้าวไรซ์เบอร์รี่ใครรู้จักกันอยู่แล้วและต้องรู้กันด้วยว่าทำยากแค่ไหนหุง
ครับ
ครับ
ยากแค่ไหนแต่เขาพบสูตรหาจนเจอว่าทำไส้กรอกไรซ์เบอร์รี่ได้แล้วมันออกมาอร่อยเด็ดจริงๆเขาทำได้จริงๆนะท่านผู้ชมต้องลองครับ
ครับ อร่อย ครับร้านต่อไป
ร้านต่อไปนะครับร้านครัวจันทม
โอ
น
าศ
้นี่เจ๋ง
ี่
มา
เมนูนี้บอกเลยว่าปลาดุกกรอบไร้กล้างผัดเผ็ด ซี่โครงหมูย่างเฮาซอส
โอ้โห
สูตรเขาเลย
น้ำพริกตาเหลือก
อันนี้อร่อยมาก
คือกินแล้วตาเหลือกเลยฮะ
อันนี้อร่อยมากน้ำพริกตาเหลือกเขาอร่อยมาก
เดี๋ยวต้องบอกนิดนึงท่านที่ไม่เคยงานก็จะไม่รู้เรานี่เคยงานกับจันทมาศเราต้องพูดนิดนึงก่อนว่าของเข้าไปเนี่ยเมื่อไหร่ก็หมดนะฮะ
ฮะ
หมด
ใช่ครับ
เมื่อไหร่ก็หมดนะฮะไม่ได้พูดเล่นเป็นเจ้าเดียวนะฮะที่ว่าใครซื้อก็ต้องสั่งต้องเอาของเขาเพราะว่าของเขาเด็ดจริง
ใช่ครับ ใช่ เขายังเป็นแบบสูตร
ครับผม
homemade ของเขานะเป็นแบบนี้เลยนะ
ๆใช่ใช่ไม่มีใครเหมือนฮะ
ฮะ
ยิ่งร้านต่อไปนี่
ร้านต่อไปเนี่ยไม่พูดถึงไม่ได้
บ้าที่สุดเลยท่านผู้ชม
เน้นเลยฮะเน้น
ร้านอีกวางทอดมันกะลาอ่อน
นี่
โอ้โห บอกได้เลยว่าหมดไวมาก
ทอดมันกะลาอ่อนเอากะลาอ่อนมาทำจริงๆกะลาอ่อนกรุบๆที่ท่านเห็นขาวๆเนี่ยกะลาอ่อนนะฮะ
หมดไว ถูกต้องครับ
ใช่ใช่
ใช่
ทอดไม่เคยทันสักงาน
ไม่เคยทาน
ใช่
ไม่เคยทัน
และ
หมดเร็ว
สักงาน
หมดตั้งแรกเลย
นี่ งานหน้าไม่ต้องมาแล้ว
เฮ้ย
มันไม่เคยทันเลย
เราจะได้ไปซื้อได้
ไม่อร่อยนะครับ
เราต้องแย่งกันละกันอ่ะ
แต่อันนี้ขาดไม่ได้ครับฮัลโหลโยเกิร์ตนี
โอ้นี่ขอบคุณมาก
่
กรีกโยเกิร์ตธรรมชาติ
เลยนะ
บอกเลยว่า
แท้ๆ 100% กินแล้วบอกชื่นอกชื่นใจ
สดชื่น สดชื่นบอกเลยว่า
สดชื่น
เนี่ยของเขานี่นะฮัลโหลโยเกิร์ต
นี่ที่เห็นอยู่เนี่ยออกรถใหม่แล้วด้วย
ฮะ
ตอนนี้ออกรถใหม่รถเดิมก็จะตายอยู่แล้วออกรถใหม่มาอีกตั้งแต่เมื่อก่อนนะ
ฮะ
มานะเป็นเด็กๆผมจำได้เลย
ครับ
ฮะ
แล้วก็ยังไม่มั่นใจในการที่จะทำงานของตัวเองแต่
ครับ
ใช่
อยากจะทำดีจำได้ไหม
ครับ
ผมอยากจะทำดีที่สุดละอาผมอยากจะทำให้มันดีให้มันถึงที่สุด
แต่ตอนนี้ถึง
แล้วทำถึงจริงๆท่านผู้ชมงานเขาคือถึงสุดๆ
จริงๆ
ใช่ครับ
เป็นโยเกิร์ตที่อร่อยจริงๆ
อันนี้เป็นโยเกิร์ตที่เราไว้วางใจเวลาเราจะกินนะ
ใช่
ฮะ
เวลาผมไปโรงพยาบาลผมกินของเขาแล้วผมไว้วางใจที่ผมจะกล้าเข้าปากอ่ะอันนี้คือโยเกิ
ใช่
อะไรนะครับอะไรนะ
ร์ตเจ้านี้
อะไรอ่ะ
ฮะอะไร
ดูอยู่ทั้ง10
แอป
ร้านนี่สั่งเลยได้ไหมสั่งได้
สั่งได้เลยสั่งได้ที่ไหนสั่งได้ที่ไหน
เดี๋ยวยังมี อย่าลืมนะครับแอปพลิเคชัน Shopee นะครับใน
ครับ
เข้าไปที่ Shopee
เขตกรุงเทพเราสามารถส่งด้วยนะฮะ Grab Express นะครับและอย่าลืมนี่เรายัง
Grab Express
นี่
มี
ครัวคุณต๋อย
ครัวคุณต๋อย Selected อันนี้
นี่
Selected
จะเรียกว่าเป็นเงาะโรงเรียนนะครับเป็นของสุราษฎร์ธานีนะครับเขาจะมีแบบผลสดๆด้วยแล้วก็เป็นแบบนี้ อย่างนี้เราเรียกกันว่า
freeze dry ด้วย
ฟรี
freeze dry หรือเป็น
ได้
แล้วก็มีอบแห้งด้วยมีทั้ง freeze dry มีทั้งอบแห้ง
แบบล็อกอบแห้ง ครับ
ฮะ
คือที่สำคัญคือมันมาจากนาสารจริงๆท่านไม่ต้องกลัวนะฮะอันนี้เราไม่ได้อยู่ๆไปนาบ้านนอกอยู่ตรงนี้นะไม่ใช่นะนาสาร
สุราษฎร์จริงๆโอ้
แล้วยังมีผักกาดดองตราแม่บ้านมีทั้งสูตรพิเศษผสมสมุนไพรและก็สูตร3
ราชบุรี
สามรสดั้งเดิมจาก
รสแบบดั้งเดิม จากราชบุรี
ใช่
ราชบุรีเขาเก่งเรื่องพวกนี้มากๆนะ
ใช
ใช่
ท่านผู้ชม
่นะฮะ
ใช่ใช่
เรายังจำกันได้เลยไม่ใช่ว่ามีแต่เขาเรียกอะไรนะเต้าหู้นะแต่ว่ายังมีอย่างอื่นอีกเยอะแยะและนี่เป็นหนึ่งในจำนวนที่ยอดเยี่ยม
ครับผม นะฮะเราย้ำอีกทีนะครับวันนี้เป็นวันแรกคุณยังสามารถไปทันและพรุ่งนี้ก็ยังไปจนถึงวันที่
ครับ
21 กรกฎาคมนี้และเป็นครั้งแรกนะที่เราร่วมกับแอปพลิเคชัน Shopee สามารถสั่งออนไลน์ได้เลยนะและจะส่งโดย Grab Express มา
ที่สำคัญที่สุดอะไปเหอะเพราะมันอึดอัดมานานแล้ว <laughs> มันอึดอัดตั้ง3 เดือนโอ้โหไม่ไหวจริงๆไปแล้วไปสนุกกันที่นั่น
ครับ
ครับ
อย่าพลาดนะครับพักตรงนี้สักครู่หนึ่งเดี๋ยวยังมีอะไรดีๆอย่างนี้มาให้ดูอีก
ครับ
ให้มันสมควรกับที่เรายกทัพทั้งทีท่านต้องไปครับพักสักครู่เดียวครับ
ครับ ครับ
มาแล้วจ้ะคุณผู้ชมจ๋าแล้วช่วงนี้หนูอยู่กับพี่ไทยบรรลือฤทธิ์นะครับสวัสดีครับ
ครับครับสวัสดีครับอาจารย์สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
เห็นหน้าพี่ไทยนึกถึงนี่เลยทางเช่า
ขอ
นี่ไงนี่เอาของดีมา
ยังไง
อะไร
ฝาก
ข่าวเงียบหาย
วาย
ก็ถังเช่ายิ่งยงไง
เป็นของคุณยิ่งยงยอดบัวงามครับต้องขอขอบคุณคุณยิ่งยงยอดบัวงาม
ครับ
ขอบคุณนะขอบคุณ
นะครับที่มอบสิ่งดีแนะนำให้ผมรู้จักนะครับถั่งเช่าผสมมัลติวิตามินบีครับผม
มันดียังไงมันดียังไง
ถ้าเกิดเราเนี่ยนะอยากจะมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงนะครับเพราะว่าเขามีภูมิคุ้มกัน
ครับ ช่วยไปกระตุ้นภูมิคุ้มกันตัวเองให้แข็งแรง
ถูกต้อง
ต้านทานแข็งแรงเราก็ห่างไกลจากโรค
และเวลาใครที่นอนกลางคืนและนอนไม่หลับถ้าเกิดคุณรับประทานถั่งเช่าผสมมัลติวิตามินบีแล้วคุณจะหลับลึกนานสนิท
คุณหลับสบายเลยนะ
แล้วก็ตื่นตรงเวลาตื่นมาเฟสเลย
อ๋อ
แต่สิ่งที่ผมพูดมาเนี่ยนะครับคือเราต้องมีปัจจัยหลายอย่างไม่ว่าคุณจะต้อง
ออกกำลัง
รับประทานอาหารให้ครบ5หมู่
ถูกต้อง
ออกกำลังกายกัน
Okay.
ออกกำลังกายสม่ำเสมอ
บ้าง
กับกำลังกายสม่ำเสมอแล้ว
บ้าง
Okay.
ก็พักผ่อนให้เพียงพอแล้วตัวนี้คือช่วยเสริมสร้างภายในให้เรา
วันนี้มีโปรโมชั่นอะไรรีบบอกโปรโมชั่นด่วนเลยวันนี้
บอกมา
โปรโมชั่นของผมนะครับคือซื้อถั่งเช่าผสมมัลติวิตามินบีนะครับ1 ชุด5กล่องในราคาเพียง
นี่
1,000 บาทเท่านั้น
ฮะ
คุณพระช่วย
เท่านั้นยังไม่พอครับ
ฮะ
พิเศษครับถ้าสั่งซื้อ2ชุดนะครับรับฟรีไปอีก2กล่อง
โอ้ย สรุปแล้วถ้าใคร 2 ชุดได้ 12 กล่อง
คุ้มสุดๆ
ไปเราโทรที่ไหนฮะ
เบอร์โทรศัพท์นะครับ 020265888 ครับ LINE add นะครับ LP88 ครับ
หรือ QR code ที่ปรากฏอยู่บนหน้าจอย้ำเบอร์โทรศัพท์อีกทีนะฮะ 020265888 นะครับ
ผม ถูกต้องครับ คุ้มค่ามาก
หรือว่า
หรือ Line @LP88 มีแอดนำหน้า
คุ้มค่ามากครับอยากให้คนไทยทุกคนมีสุขภาพแข็งแรง
ต้อง เอาวันนี้ย้ำโปรโมชั่น
เฮ้ยเดี๋ยวใครที่จะทานเนี่ยผมอยากจะ มีครับมีการันตีมีสิ่งการันตีขึ้นมา
มีการันตีจากไหน
ได้รับการรับรองนะครับจากประเทศสหรัฐอเมริกานะครับ USDA ได้รับเครื่องหมายฮาลาลนะครับชาวไทยมุสลิมสามารถรับประทานได้เลยนะครับเมื่อปีที่แล้วนะครับได้รับรางวัลสินค้ายอดขายดีจากงาน FI เอเชีย 2019 เมื่อเดือนกุมภาพันธ์นะครับ 2020 ได้รับรางวัลสุดยอดสินค้าขายดีจากวัตสันด้วยนะครับและล่าสุดนะครับไปรับมาเพิ่มอีก 2 รางวัลนั่นก็คือ Top Brand Awards นะครับปี 2020 และก็ ASEAN Top Quality Awards นะครับปี 2020 ด้วยครับเป็นไงครับรางวัลของเราเยอะมากซื้อถั่งเช่าผสมมัลติวิตามิน B นะครับ1 ชุด
นี่
5 กล่องในราคาเพียง 1,000 บาทถ้าสั่งซื้อ 2 ชุดนะครับรับฟรีไปอีก 2 กล่อง เบอร์โทรศัพท์นะครับ 020265888 ครับ LINE add นะครับ LP88
ไปแล้ววันนี้สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ช่วงหน้าจะเป็นเมนูอะไรไปติดตามกันเลยครับ
ครัวคุณต๋อย